งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร งบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร Bank Reconciliation หมายถึงรายงานที่อธิบายให้ทราบถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อแตกต่างระหว่างยอดเงินฝากธนาคารตามใบแจ้งยอดเงินจากธนาคาร Bank Statement กับยอดเงินฝากธนาคารตามสมุดบัญชีของกิจการ ประโยชน์ของการจัดทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร 1. เป็นการควบคุมภายในเกี่ยวกับการรับจ่ายเงินสด และรายการเทียบเท่าเงินสดของกิจการเป็นการตรวจสอบ โดยการกระทบยอดระหว่างเงินฝากธนาคารตามใบแจ้งอาธนาคาร Bank Statement กับสมุดบัญชีของกิจการทุกวันสิ้นเดือน 2. ทำให้ทราบถึงสาเหตุที่ทำให้ยอดเงินฝากธนาคารคงเหลือ ในสมุดบัญชีของกิจการกับใบแจ้งยอดธนาคารแตกต่างกันเพราะสาเหตุใด 3. ทำให้ทราบถึงรายการที่บันทึกบัญชีผิดพลาดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง 4. ทำให้ทราบถึงรายการที่เกิดขึ้นแล้วแต่กิจการยังไม่ได้บันทึกบัญชี ซึ่งต้องทำการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง 5. ผลจากการปรับปรุงแก้ไขรายการที่แตกต่างกันทำให้กิจการทราบถึงยอดเงินฝากคงเหลือที่แท้จริง ใบแจ้งยอดเงินฝากธนาคาร Bank Statement คือรายงานที่ธนาคารส่งมาให้กิจการเพื่อแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากประเภทกระแสรายวันในแต่ละเดือนว่ามียอดคงเหลือยกมาจำนวนเท่าใดรายการนำฝากรายการถอนเงินเช็คคืนค่าธรรมเนียมต่างๆ และรายการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยจะแสดงยอดคงเหลือในวันสิ้นเดือนในใบแจ้งยอดธนาคาร การจัดทำงบพิสูจน์ยอดฝากธนาคารทำได้ 1. วิธีหายอดคงเหลือที่ถูกต้อง 2. วิธีพิสูจน์จากยอดเงินฝากธนาคารจากฝ่ายหนึ่งไปหาอีกฝ่ายหนึ่ง 2.1 วิธีการพิจจากยอดสมุดบัญชีของกิจการไปหายอดเงินฝากตามใบแจ้งยอดเงินฝากตามใบแจ้งยอดธนาคาร 2. วิธีพิสูจน์จากยอดเงินฝากธนาคารจากฝ่ายหนึ่งไปหาอีกฝ่ายหนึ่ง 2.2 วิธีพิสูจน์จากยอดเงินฝากตามใบแจ้งยอดธนาคารไปหายอดเงินฝากตามสมุดบัญชีของกิจการ เงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร Bank Overdraft หมายถึงเงินที่กิจการเบิกจากธนาคารเกินกว่าจำนวนเงินฝากที่มีอยู่ในบัญชี